ครับเอาไปปลูกเราก็ ตัดผ้ายางออกเนาะครับผม สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับช่องครัวอีสานปอเจ้าครับผม มื้อนี้จะพามา แนะนำวิธี ตัด กกบักหุ่ง เพื่อขยายพันธุ์ให้มันแตกกอได้หลายเนาะครับผม บ่ต้องไปเอามา ปักชำ บ่ต้องเอามาต่อให้มันยากเนาะครับผม โดยการ ตัดต้นบักหุ่ง ที่มัน สูงครับผม เรายากเนาะครับพี่น้องมันสูงเนาะครับผม เราก็ตัดออกตัดลงมาเหลืออยู่ประมาณเมตรหนึ่งเนาะครับผม มันก็จะแตกกอใหญ่แตกหลายหน่อเนาะครับผม แล้วก็ตอนเอาไปขยาย พันธุ์ครับผม ครับผมไปเบิ่งวิธีที่ผมเฮ็ดไว้เนาะครับผม ครับผมพี่น้อง ต้นนี้มัน อายุ สองปีแล้วครับผมก็เลยตัด ตัดแล้วมันก็แตกหน่อเนาะหลายครับผม ตัวนี้มันตัดได้สองปีแล้วครับอายุมัน ตัดมานี่ได้สองปี เนาะครับอายุ อายุบักหุ่งนี่สองปีแต่ตัดมานี่ได้สองปีคือหน่อมันแตก ความใหญ่มันเนาะครับมันได้สองปีแล้วครับผมตัดมานี่เนาะ วิธีตัดเราก็ตัดออกเราก็พยายามคลุม เอา หนังยางมัด กันมันเน่าเนาะครับผม ถ้ามีกระสอบเอากระสอบคลุมนำเนาะครับกันความร้อน ครับผม บัดนี้เราอยากขยายพันธุ์เราก็ตอนเนาะครับตอนแบบนี้ครับผม ตัวนี้มันแก่ รากครับ ใช้บ่ได้เนาะครับ บัดนี้ ไปเบิ่งต้นนี้ครับผมก็เฮ็ดไว้อีกคือกันเนาะครับผม ต้นพี่น้อง ต้นนี้ผมก็ตัดไว้คือกัน ต้นนี้อายุได้ปีกว่าแล้วก็เลยมาตัดมันต้นน้อยมันเลี้ยวแล้วก็ หน่วยมันก็น้อยเนาะครับผมก็เลยมาตัด ปี ปีครึ่งนะครับตัวนี้ ตัวหน่อมันนี่ครับปีครึ่ง มันก็สิเป็นหน่วยครับผม หน่วยก็ดกคือกันครับ จะได้ใส่ไม้ค้ำ ย้านมันหักเนาะครับผม บัดนี้ถ้าเราอยากขยายพันธุ์เดี๋ยวผมจะพาตอน ตอนติ่งมันนี่เนาะครับแหนงมันนี่ครับ ตอนออกไปขยายพันธุ์เนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธี ทำเนาะครับผม ว่ามีหยังแหน่อุปกรณ์มันเนาะครับผม ครับผมก็มี กากมะพร้าวแห้งเนาะครับเอาไปจุ่มน้ำเนาะครับ เอาไปใส่น้ำแล้วเนาะครับ กับ ถุงยางเนาะครับแล้วก็ สายฟางรัดเนาะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้มีด เนาะครับใช้มีดนี่บาก หุ่งซะก่อนเนาะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งครับผม เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ที่ตอนเฮ็ดแนวใดเนาะครับ ครับปาดตรงข้อมันนี่เนาะครับผม ปาดเฉียงขึ้นไปเนาะครับ ประมาณส่ำนี้ครับพี่น้อง อย่าให้มัน เหลือน้อยเกินไปนะครับประมาณ นะครับผม เอาถุงยางสอดใส่เนาะครับ อืมหมองรอยบากมันนี่เนาะครับ อืม อืมครับผม ครับ ลักษณะนี้เนาะครับผม วันนี้ เราก็เอา ใส่ฟางครับผมมัดรัดไว้ให้มันแน่นนะครับผม ครับผมเรียบร้อยครับพี่น้อง เราก็สังเกตเบิ่งรากมันจะออกมาเนาะครับผม ครับผม มาเบิ่งไว้จัก มื้อเนาะครับมันจั่งจะออกรากเนาะครับผม สำหรับ เหง้ามันเราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยหมักเนาะครับไปตามปกติมื้อละเทื่อครับผม ครับผมจั่งมาท่าเบิ่งมื้อจักมื้อมันจั่งจะออกรากเนาะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ สองเดือนเนาะครับผม มาเบิ่งบักพร้าวเราเนาะ สองเดือนครับผมพี่น้อง เบิ่งว่ารากมันออกหลายหรือยังเนาะครับผม รากเต็มเนาะครับผม รากเยอะแยะ เราก็ ตัดไปปลูกได้ครับพี่น้อง บ่ต้องเอาออกก็ได้ครับผม ครับเอาไปปลูกเราก็ ตัดสายยางออกเนาะครับผม ปลูกลงได้เลยครับพี่น้อง ทุ่มเข้าไปนี่ครับบ่ตอนหรอกครับ ตอนกิ่งเดียวกับพ่อพี่น้องครับผม ครับเดี๋ยวเอาไปปลูกนะครับครับผมสำหรับหลุม เอาบ่ทันได้ใส่หยังเนาะพี่น้องฝุ่นอย่าเพิ่งใส่เนาะครับเพราะมันเป็นรากอ่อนอยู่ครับผมเดี๋ยวมันจะเปื่อยเนาะครับเราต้อง บ่ต้องใส่ฝุ่นหยังครับพี่น้อง เราก็ปลูกลงไปซะก่อนเนาะครับ ฝุ่นอย่าเพิ่งใส่ครับผมเพราะมันเป็นรากอ่อน ผมให้มันแน่นๆ ครับผมส่ำนี้ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิป ตัดตอนบักหุ่งขยายพันธุ์เนาะครับก็ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องครับผม อยู่ดีมีแรงพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับมีความสุขความเจริญเนาะครับผมมีโชคมีลาภสุขสุขคนเนาะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม